สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยใกล้เข้ามาทุกขดานแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่สิบสองแล้วเด้อค่ะ จะมาสรุปเจ็ดเซียนดังให้เลยเนาะ เลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้องเข้าไปที่สามถ้าจับคู่เนาะที่แรกมาดามบอกว่าให้จับคู่นี่เป็นเลขติดเด้อค่ะเด้อ เลขติดเลขวินอันนี้จะเป็นเลขเด่นกับมาที่สามเนาะค่ะเนาะเด่น มาที่สามถ้าจับคู่ไปวินก็สิเป็นสามหกอยู่เนาะแต่เลขติด มาน้ำกันหมดอูดลูดพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดกับมาเก้าก็เออเจ็ดกับมาแปดกับมาหกกับมา รัฐบาลไทยออกหกแปดเจ็ดเข้าหมดทั้งสามตัว ว่ามือนี้สิเป็นคือจังมือนี้ งวดนี้สิเป็นคืองวดวันที่หนึ่งบ่วันที่สิบหกวันนี้ ที่ สิถึงนี่เนาะค่ะเนาะวันที่สิบหกที่จะถึงเนี่ยรัฐบาลไทย ว่าจะเป็นคือจังสี่บ่อ่ะรอติดตามชม รอติดตามชมเดี๋ยวจะลงจะจะลงอันจะอัน จะมาสรุปให้เลยพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยสูตรเต็มนะคะสูตรเต็ม เอามาเบิ่งของ ซ่องสุวรรณก่อน ของซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปแต่ตัวรูดหกเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างของซ่องสุวรรณงวดก่อนของเพิ่นเข้าทั้งสูตรตัดสูตรเต็มพุ่นเด้ สูตรตัดของเพิ่นกับเข้าเด้ของซ่องสุวรรณเดี๋ยวสรุปสูตรเต็มแล้วจะสรุปสูตรตัดให้เด้อค่ะเด้อ อ่ะมื้อนี้เฮามาตาม ตามตัวเอาไว้โดนหลายรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำหมึกหยดใส่พุ่น โดนคักปานดองไว้เนาะชั่วสิฮอดสิบห้ามื้อใกล้แล้วเด้อละบาดนี้เอาถ้าผู้ใดยังบ่ทันมีตัวดีตัวเด็ดจับตามอง เอาไปไว้เป็นแนวทางเพื่อจะเข้าจะปังเพื่อจะเข้าจะปังซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด โอ้ยรูดพะนะ รัฐบาลไทย วิ่งบนล่างหกกับหนึ่งสองตัวหกหาง สองตัวก็จะมีหกศูนย์หกสองหกหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ยุ่งคือตัวใหญ่แท้พ่อแม่พี่น้อง สามตัวสี่หาง สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้าด้วยค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่หกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามตัวเน้นสองหาง สามหนึ่ง สามหกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งเก้าเป็นไดคือบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นตามาบ่เป็นตามาบ่อ่ะไปต่อเลยยาวๆฝ่าวฝ่าวแน่จักน้อยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ของอัน รัฐบาลไทยเฮาอัน บ่ได้ลงให้คันลงไปโดนหลายกะลืมพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่ คิดคือมาดามบ่เพราะว่า เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้ยบ่เห็นบ่เห็นเพิ่นสิว่าแล้วเนาะบ่ได้เบิ่งเพิ่นว่า ลงให้แน่เพิ่นก็สิว่าแล้วว่าเอ้าของล็อกจิกพารวย ให้ล่างสามกับศูนย์เข้าไปแต่สามพ่อแม่พี่น้อง อัน บนมีอยู่ได้อันสามเจ็ดเนาะ แต่ว่าบ่มันบ่แม่นบ่เข้าเนาะ เพราะว่าบนออกหกแปดเจ็ดล่างออกสามหก ของล็อกจิกพารวยให้ทั้งบนและล่างในช็อตเดียวกัน วันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วแต่ว่ามีสูตรตัด ล็อกจิกพารวยให้มา วิ่งบนล่างรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก ที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวันที่สิบสอง ห้ากับหก สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีห้าบนเด้อค่ะเด้ออันนี้บนซื่อๆลืมลืมขอโทษขอไปวิ่งบนห้ากับหก สองตัวสี่หางบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง ห้าสอง ห้าเจ็ด หนึ่งเอหก หนึ่ง หกสอง สามตัวสามหางเจ็ดห้าสอง เจ็ดหกสอง เจ็ด หกหนึ่ง สองตัวเน้นบนเน้นไปที่ห้าเจ็ดหกหนึ่งนะคะสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดหกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอาวิ่งล่างบัดนี้ล่างล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนหนึ่งกับเจ็ด สองตัวสี่หาง หกหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เน้นไปที่สี่หนึ่ง เจ็ดสี่งามบ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดาม ของดารามาดามเข้าไปอยู่ตัวตัวรูดคือว่า โอ้ตัววิ่งเนี่ยคุณมาดามค่ะ เอ้าบนเนาะพ่อแม่พี่น้องให้พีชให้พีชแมนอยู่โอ้ยเฮ็ดพีชแล้วล่ะ บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างบ่เข้าพ่อแม่พี่น้องถือว่าไม่เข้าไม่ผ่าน ให้บนออกล่าง ผิด ถือว่าผิดพ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ คันผู้ใดสิตามของมาดามมาจับตามองเพื่อจะได้ไปรัฐบาลไทยนำกันเที่ยวทั่วไทย รัฐบาลไทยของมาดามให้บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างหนึ่งกับเจ็ดตัววิ่งตัวรูดนะคะสองตัวสี่หางสี่ สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสอง สามตัวสี่เจ็ดหนึ่ง สี่หกสี่หนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดสี่ สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สี่หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง สามตัวเน้นสองหาง สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ ล่างเด้อค่ะล่างบัดนี้ เน้นเจ็ดได้อพ่อแม่พี่น้อง เน้นเจ็ดบน ล่าง ล่างก็วิ่งเจ็ดกับสี่พ่อแม่พี่น้อง เน้นที่เจ็ดคือกัน สองตัวสี่หาง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สี่หนึ่ง สี่ห้า เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็ สี่หนึ่ง ซ้ำบ่หลายหาง เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้กราบขอโทษขออภัยบ่เข้าบ่ผ่านบ่ปังเนาะพ่อแม่พี่น้องรุดหลายคนอยู่รุดหลายคนอยู่ รัฐบาลไทย แต่ว่า งวดก่อนหันก็ถือว่าปังพ่อแม่พี่น้องเข้ากันไปหลายคน เข้ากันไปหลายคนอยู่เนาะค่ะ ของชอเชษชัยกะกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ บ่ผ่านเนาะ บ่ผ่านบ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ เพื่อจะได้ไป ทั่วไทยพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะได้ไปทั่วไทย ชอเชษชัยให้มาตัวใดผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียว เที่ยวทั่วไทยกับชอเชษชัยวันนี้ชอเชษชัยให้มารัฐบาลไทยวิ่งบนล่างสองกับสี่ สองตัว หกหาง สองตัวก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สามตัวสี่หาง สามสองห้า ห้าสองสี่ ห้าสี่เจ็ด แปดสี่หนึ่งแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยสองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สองสี่สองห้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดสามตัวเน้นสองหาง ห้าสองสี่ห้าสี่เจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มให้หาเม็ดเดียวออกหกซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฉียดเด้นี่ของเซียนหนุ่ม ให้ห้าสามออกอันอันอันให้ห้าสามสามห้าออกสามหก แต้มเดียวนึงได้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาจับตามอง มาจับตามองว่าของเซียนหนุ่มเพิ่นสิให้ตัวใดช่วงนี้เพิ่นเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเข้าก็เข้ารุดก็รุดเพิ่นว่าใจขนาดถูกใจมาดามลาย เซียนหนุ่มให้มาวันนี้ รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก เจ็ดเม็ดเดียววิ่งบนล่าง สองตัวแปดหาง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสอง ห้าเจ็ด เอา เอาไม่เอาไม่พ่อแม่พี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามตัวสี่หาง สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่ง เจ็ดสี่ สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ด สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สี่เจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่ ล่อสูตรตัดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลงสูตรเต็มให้แล้ว เดี๋ยวล่อสูตรตัด เม็ดเดียวหางเดียวของเพิ่นนี่ผ่านดูแล้วเด้ ของเซียนหนุ่มผ่านดูอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่ เก้าเม็ดเดียว เข้าเทั้งตัวตัดตัวสูตรตัดสูตรเต็มพุ่นเด้ของเพิ่น เก้าเม็ดเดียวก็ได้ เพราะว่าของเซียนหนุ่มเพิ่นเริ่มให้เม็ดเดียวมา เข้าไปเต็มเต็มงวดนี้ทั้งสูตรตัดสูตรเต็มอะ ตามต่อพ่อแม่พี่น้องใกล้แล้วอีกไม่กี่วัน วันนี้เป็นวันที่สิบสอง อันผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่ม ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้า ให้มาจะเป็นตัวใดของเพิ่นเข้าไปที่สามเนาะ ตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง เอาของเพิ่นเข้าอยู่ตัวมาดามเจ้าคือบ่เบิ่งให้เพิ่น โอ้ย เป็นแต่เล่าน้อยใจเนาะเฉพาะเราบ่ไปเล่าน้ำมูละแม่คนสวยนี่ของเพิ่นเข้าอยู่ได้เพิ่นให้วิ่งบนล่างเนาะคันหันหัวกับเข้าเป้พุ่นตัวนี่ของเพิ่นมีอยู่สามแม่คุณมาดาม คนสวยเจ้าก็ละบ่เบิ่งของเพิ่นเนาะ เอ้าพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยเด้อเลขลับนางฟ้าเนาะ ประวัติเป็นจังใดเลขลับนางฟ้าบ่ผ่านเนาะ เข้าดีบ่ของเจ้าตัววิ่งตัวรูดมาอยู่เนาะ มาหลักร้อย มีเก้ามีสี่มีเจ็ดแต่ว่าจับคู่ให้เฉียดตัวนี้ สามตัวเกือบแตกเป็นตัวนี้เนาะ เอ้า เป็นจังใดก็เป็นกันละงวดนี้ก็ได้มาลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าคนสวย เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก หนึ่งกับเก้า สองตัวหกหาง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า สามตัวสามหาง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์เก้า สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า สามตัวเน้นสองหาง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร รัฐบาลไทยนี่ ซั่วสิฮอดกับเขายากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย กระดาษจนว่ามุนเอเล่ซั่วสิฮอด จักสีใดเป็นสีใด <laughs> จักสีใดเป็นสีใดหยดใส่กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่บ่เข้าท่าเลยบ่เข้าท่าเลยอะของเลขมีที่มาก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด รูดพนาวิ่งบนล่างไทยนะคะ รัฐบาลไทยหนึ่งกับแปด สองตัวหกหาง สี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง สามแปดห้าแปดเก้าแปดตัวกันก็จะเป็นสามหนึ่ง เจ็ดสาม โอ้เจ็ดเจ็ดแปดพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยสามหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ตัวกัน สามตัวสองหาง แปดสี่หนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งสองตัวเน้น สี่หาง เน้นไปที่สี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง สามแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าสี่หนึ่งแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาเอาเฮามาเบิ่งเลขเด่นประจำวันบัดนี้ ของรัฐบาลไทยผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ของเลขเด่น กับเลข กับเลขติดเนาะ เอามาเบิ่งเลขเด่นก่อนบัดนี้ เด่นประจำวัน มาเบิ่งเลขเด่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งเลขติดเนาะเด่นประจำวันในงวดวันที่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทยเด่นที่ หนึ่ง แล้วก็หกแล้วก็เจ็ดสามตัวจะมา หนึ่งตัวถึงสองตัวไหม มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดเลขเด่นเลขติดได้บาดนี้มาเบิ่งเลขติดบาดนี้พ่อแม่พี่น้องได้เลขเด่นไปแล้วเฮามาจับตามองเลขติดเห็นบ่เลขติดกอดข้อกันมาแตกสามตัวมื้อนี้จับตามองว่าสิกอดข้อกันมาบ่ มื้อนี้จับตามองว่าสิกอดข้อกันมาบ่ อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเลขเด่น มี หนึ่งมีหกมีเจ็ดเลขติดมีสี่มีห้ามีสองพ่อแม่พี่น้องมีตัวใดที่มักนำบ่ มีตัวใดที่มักนำบ่ งวดนี้บ่ได้ไล่ให้หาตัวเด้เลขติดมีแค่สี่ตัวหนึ่งเด้ งวดก่อนมีห้าตัวพ่อแม่พี่น้องงวดนี้มีสี่มีสามตัว อ่ะจับคู่ไปก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ห้าหนึ่ง ห้า ห้าหก ห้าเจ็ด สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด นี่ตัวใดที่มักบ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวัน แล้วคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในสูตรตัดเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้เป็นสูตรเต็มเนาะ รัฐบาลไทยจะสรุปสูตรตัดให้รอติดตามชม คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ